สวัสดีฮะ ก็ วันนี้เราจะมา เล่น Naruto ภาค 4 นะฮะ เป็นภาษาไทย แต่ว่า คลิปนี้เราจะมาเล่นกันแบบว่าระหว่าง 30 frame rate กับ 60 frame rate จะต่างกันยังไงนะฮะ ฟ้าร้อง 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 แป๊บแป๊บ เอาเป็นยกเดียวแล้วกัน โอเค อันนี้คือ 30 frame rate ก่อนนะฮะ เอาใครที่มัน จะดูว่าต่างกันยังไง เครื่องผมก็ไม่ได้สเปคแรงมากไง เฮ้ยโหมันหลบทำไมเนี่ย เอาโดน โอ้โห เอา เฮ้อ ก่อแตกเว้ย เอาท่าไม่ตายหน่อย
俺は火影になる男だ。こんなところで立ち止まらねえ。
เรียบร้อย สีดูไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะ
俺とクラマの
โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองดูแบบ 60 frame rate กันบ้างนะจ๊ะ ก็ ดูภาพลื่นไหลขึ้นนะฮะ ดูภาพแบบดู smooth ขึ้น ดู สวยอะ่ะ โอ้โห โหดใครวะ โหดเหรอ โหดนักเหรอโหดนักเหรอ เอ้า โหย เละเทะ ให้มึงเริ่มรำคาญแล้วเริ่มรำคาญแล้วเริ่มรำคาญแล้ว มันทำไมฮะ เฮ้ยมึงจะแวบๆอะไรนักหนาเนี่ย แวบเหรอแวบเหรอแวบเหรอ แวบแวบอยู่ได้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหโดนเต็มเต็มกูโดนเต็มเต็ม ไม่ล่ะ
負けるわけねえだろ。俺ってば
ก็ส่วนตัวรู้สึกว่า
おかげの息子だぞ。
มันดู smooth กว่านะ60เครื่องผมเล่นไม่ค่อยไหวหรอกไปเล่นแค่30ก่อนแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปการเล่นเนื้อเรื่องนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย